เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็เปิดมากับความวุ่นวายของร้านเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ เอ่อ สิ่งที่ผมจะว่าต้องทำนะครับผม อ่า เอาของคืน คืนเงินให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่ อ่า สิ่งที่ต้องทำนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างครับ เพราะว่าอาหารนะครับผมที่ผมทำแล้ว หัวใจหลักของอาหารนะครับ ก็คือน้ำผึ้งนะครับ พริกนะครับ พวก อ่า เครื่องปรุงหลักๆที่เราใช้กันเป็นปกติอะครับ พวกนี้มันจะให้ราคาของค่อนข้างสูง ซึ่งน้ำผึ้งผมไม่ทราบว่าต้องเอายังไง <laughs> ก็เลยว่าคงจะต้องเป็นแบบ ตอนนี้คิดอยู่นะครับว่า อ่า จะไปซื้อแต่น้ำผึ้งอย่างเดียวหรือหาวิธีดี ตอนนี้ก็เลยแบบยังไม่ได้ไปแอบดูมาเหมือนกันว่า ต้องใช้วิธีไหนในการทำน้ำผึ้งนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องหาเชื้อเพลิงไปก่อนนะครับผม คือผมจากสังเกตเลยดูครับผม ผมลองแบบเปลี่ยนของนะครับผมยังไม่แบบยังไม่ต้องคราฟนะครับผม อย่างแรกเลยครับ พอใส่น้ำผึ้งไปแล้ว มูลค่าของอาหารมันเพิ่มขึ้น สองนะครับ พริกนะครับ ผมเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าเพิ่มมูลค่าอาหาร อ่ะ อันนี้จะจัดส่งแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าสั่งอะไรมา ชุดแรก อ่ะ ล็อตแรกนะครับ เป็น น่าจะมีล็อตเดียวมั้ง อ๋อ มีเมล็ด มีเมล็ดอีก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพวกนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปใส่ก่อน จะลองดูว่า อ่า เครื่องปรุงหลักพวกนี้จะทำให้อาหารราคาสูงขึ้นได้มากขนาดไหน แล้วก่อนนะ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้คือน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลแล้วก็น้ำส้ม จะมาลองเทสดูนะครับผม ตอนนี้ก็อาจจะใช้ไก่นะครับผม ไก่ย่างนะครับ จากจุดสังเกตได้นะครับผม อ่า ผมลองเทียบเป็นอย่างอื่นนะ นี่ครับใบเศษนะครับผม ก็คือว่าตอนนี้มันหนึ่งสองหกนะ หนึ่งจุดสองหกนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสี่สอง แต่ถ้าเกิดว่าใส่พวกผลไม้ อ่ะ นี่ หนึ่งจุดสี่สี่ เพิ่มมาอีกจุดสองนะครับ อ่า แอปเปิลก็ หนึ่งจุดสองเก้า เพิ่มน้อยหน่อย อ่ะ ก็คือแล้วแต่ อ่า นี่มะม่วงเพิ่มเยอะหน่อย จุดห้าสี่นะครับผม เราต้องลองเทสดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำผึ้งไว้นะครับ จุดเป็นจุดห้าแปด ทีนี้มะม่วงก็ให้เยอะ เราก็ใส่มะม่วงเข้าไปด้วยแล้ว อ่า พวกผักนะครับ นี่จุดแปดเจ็ดนะครับ ก็นี่ครับ เพิ่มเป็น สองจุดหนึ่ง อ่า จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณ สอง สองจุดสี่ อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดใส่พริกราคาจะเป็น สองจุดสอง นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ก็คือผลไม้ครับ มันก็แล้วแต่อย่างนะครับผม แต่หัวใจหลักของอาหารเลย ณ ตอนนี้นะครับผมก็เป็นเนี่ยครับ น้ำผึ้งพริกนะครับผม แต่มันยังไม่ใช้น้ำส้ม น้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับผม ก็คือก็เก็บไว้ก่อนอาจจะเป็นทำเมนูอื่น นี่ก็เติมเชื้อเพลิงอีกแล้วเชื้อเพลิงหมด ก็ต้มไปเรื่อยครับต้มเหล้า <laughs> ต้มเหล้า อ่าแท็บแท็บหมดนะครับผมโอเคได้เดี๋ยวเราก็คราฟแท็บกัน แท็บต้องใช้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดู อันนี้เน้นทำอาหารนะฮะ ออเดอร์ของไปเยอะอยู่พอสมควรครับผม <laughs> จากมีอยู่สอง สองเหรียญทองนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ไม่ถึงเหรียญทอง โอเคแล้วลูกค้าจะมาตีกันเฉพาะตอนที่เราเข้าร้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเข้าร้านบ่อย โอเคงั้น ถัดมานะครับผมต้องการ craft แท็บนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนแท็บ ใช้อะไรทำ อ่าแท็บนี่ครับใช้ไม้สิบแผ่นเหล็กสองนะครับผมแต่เอ้ย มันทะเลาะกันตอนที่เราหยุดนอกร้านได้อย่างไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ออเดอร์ใหม่เซตใหม่มาแล้วนะครับ อือหือสิ่งที่รอมานานนะครับผลไม้ทุกอย่าง โอเคงั้นเรามาปลูกก่อนเลยอย่างแรกเลยครับมะนาวครับผมอยากได้มากเล็บเลมอนยังก่อนขอมะนาวก่อน เฮ้ยปลูกเป็นต้นเลยว่ะโอ้สั่งมาซะเยอะ งั้นปลูกไปก่อน เออถัดมานะฮะ เดี๋ยวเราไปทำไร่อยู่ข้างหลังเอา โอเคอันนี้ปลูกเป็น เป็นช่องไป ราสเบอร์รี่นะครับผมแสดงว่ามะนาวเก็บเกี่ยวได้ตลอด โอเคงั้นปลูกไปสิบห้าก่อน เอาอะไรดีวะ ก็ดูก่อนนะครับมันเป็นต้นหรือมันเป็น เฮ้ยงั้นปลูกให้เต็มไปเลยดิ นึกว่ามันขาดอยู่ไม่เท่าไหร่เอาอีกแล้ว อยู่ไหน เฮ้ยไอ้ไม่ทัน เจ๊ เดินไม่รอ เดินไม่รอเลยเดินไม่รอเลยเดี๋ยวพอเทียนบนโต๊ะมันหมดวะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวทำอาหารก่อน แหม คือตอนนี้ออเดอร์น้ำผึ้งกระจายเลยนะผม เดี๋ยวต่อไปก็คงเป็นมะม่วงนะผมที่ต้องออเดอร์เป็นหลักพริกอีกต่างหาก อันนี้เอาเมนูตามนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันทำเงิน แล้วถ้าเกิดไม่เอาพวกนี้เมนูพวกนี้ขึ้นมานะครับผมมันจะ ได้กำไรน้อยเพราะงั้นเดี๋ยวเหรียญทองยังไม่ขึ้น อ่ามาครับแท็บนะครับผมแท็บอ่าไม้สิบนะครับแผ่นเหล็กสอง ไม่ใช่แผ่นเหล็กสอง แผ่นเหล็กไปเอ้าเชื้อเพลิงหมด ใช้เชื้อเพลิงได้เปลืองมาก ใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวไปหามาให้ใหม่ ไม้นะครับ อ่ะ อีกสัก อ่ะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดมาก เราขึ้นเขาไปหา หินเหินอะไรกันดีกว่า ถ้าเกิดลูกค้ามาตีกันตอนที่เราอยู่ข้างบนขนาดนี้ ไม่หรอกมั้ง เฮ้ย เก็บอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม้ ไม้ เก็บไม้ เก็บสิ ถามทำไมว่าเก็บไม้ อะไรอีกแล้ว อะไรก็เก็บ นี่เก็บไม่ได้ อันนี้เก็บได้ <laughs> มะม่วงนะครับผม ดีมาก ได้ของดี จะได้ไม่ต้องไปซื้อ ขุดได้ไหม ไอ้ทำเนี้ย มันจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ย นี่ก็ปาไปเป็นที่สิบเจ็ดแล้วนะ นี่ไง โอ้โห มาไกล เฮ้ย ฆ่าได้ไหม ไม่สนใจแล้ว เก็บของก่อน มันจะไปละลานคนอื่นไหมเนี่ย ได้รู้กัน ได้รู้กัน ไหน ขอดูหน่อยสิ มันต้องลุกจากโต๊ะแล้วแหละ เอ้ย ยังไม่ลุกอีกอ่ะ ไม่ลุกอีกอ่ะ เดี๋ยวมันจะรอจนกว่าเราจะเข้าร้าน <laughs> ตัดไม้ไปอีก สงสัยต้องเน้นเก็บฟืนเป็นหลักแล้วฮะ ผมเพราะว่าถ่านหินหายากมาก เพราะฉะนั้นเราคงต้องเน้นตัดต้นไม้ทิ้ง เออ เราจะปลูกแปลงข้างๆนี่หว่า เออ ลืมไปเลยว่าจะทำแปลงสวนข้างๆอีกแปลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว กันนะ เคลียร์ตรงนี้ก่อน เออ เดี๋ยวขอเก็บถ่านหินอีกชุดหนึ่ง เฮ้ วันนี้มันตีกันบ่อยยังวะ เพราะเทียนแน่ๆเลย เทียนที่โต๊ะเราหมดครับ ไม่ได้เติมเทียน เนี่ย เทียนที่โต๊ะหมด ไม่ได้เติมเทียน ต้องเติมเทียน บ้าจริงเชียว ตัดต้นไม้กันดีกว่า ถางหญ้ากันถางหญ้า ชึบ อ้าว ไม่ขาดด้วย ต้องทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องเอาขุดถอนออก ต้องลบออกนะครับผม ชัวร์แน่นอน เดี๋ยวปลูกต้นไม้ข้างบ้าน เออ สลับกับ อันไหนวะ อันนี้เนาะ น่าจะเป็นนี่แหละที่จะงัดมันออกไปได้ นี่ หยิบ หยิบมาเป็นต้นเลยเว้ย นี่อันนี้นี่ขุดตรงนี้เออเนี่ยแหละ มันจะต้องกี่ต้นวะเนี่ย อันนี้ป่ะสามป่ะ สี่ ห้ามันนับมันนับตามนี้บอกวะ นี่หนึ่งนะ สอง สาม สี่ จะปลูกห้าคูณห้านะผมไม่ได้ดิมันก็เกินนี่หว่า มันได้หกแถว หกแถวก็หกแถว อันละเท่าไหร่สามสี่ ห้า ห้าป่ะ ห้าไม่ห้าไม่ไม่รู้อะทำไปก่อน งงตัวเองนะตอนนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งปลูก ไม่ปลูกเดี๋ยวจะขุด ดินขึ้นมาพรวนดินพรวนดิน มันเท่ากันแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูแล้วงงตัวเองเนี่ย เอาแย่ว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอาไปเคลียร์กัน เฮ้พนักงานไม่เคลียร์เลย ให้แปะมาเคลียร์ตลอด ใจเย็นเอาอีเวน <laughs> โทษโทษโทษ เฮ้ยอาหารหมดนี่ว่า ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว มันอาหารเฮ้ย อาหารไม่ได้หมดครับอาหารมันเสร็จแล้วไม่ได้หมดพูดผิด อ่ะครับไก่ไปให้หมดหมดไป เออใส่อะไรดีที่มีเยอะๆอ่ะถั่วแขกก็ได้ใส่ใส่ไป จะได้เป็นเมนูที่หลากหลาย เฮ้ย เรียงไปก่อนเรียงไปก่อน อ่าไม่มีเอ้ยมีมะม่วงดิมะม่วงมะม่วงเราเก็บมะม่วงมา มาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟหูยหายไปเยอะ สงสัยเดี๋ยวปิดร้านต้องเอาเทียนมาตั้งแล้วโอ้โหตีกันบ่อยกว่าเมื่อวานอีก อ่ามีเบียร์อีกนี่หว่า เราต้องเอาเบียร์มา เติมมันหมดแน่นอน เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนขอปลูกตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ อืม อืม ขุดไป ไม่มันดูมัน ผมว่าไม่ใช่ละตาผมเอียงเองเนี่ยแหละ <laughs> มันตรงแล้วแหละแต่ตาเอียงเองดูมันแบบดูมันแบบเป็นเฉียงเฉียงอะ <laughs> พวนเข้าไป อืมอันนี้อันนี้ดูพวน ง่าย มันดูทำง่ายกว่าหรือเปล่า คิดไปเองแหละ มันก็ทำเหมือนเดิมอะแต่มันทำง่ายกว่าอะไรล่ะ อุเม นี่ก็หมดเวลาไปมากอะ เฮ้ยเดินเลย อ่ะขุดเข้าไปขุดเข้าไป อ่ะขุดเข้าไปชิวๆไอ้เดินเลยเดินเลย อ่ะขุดไป นี่ก็รอไปห้าโมงแล้วเนี่ยทำแค่แปลงเดียวนะเนี่ย ยังจะวิ่งเข้าวิ่งออกร้านอีก <laughs> ไปเคลียร์ลูกค้า โอเคงั้นเราเอาอะไรขึ้นมาดิเอาเลมอนแล้วกัน มันก็อันนี้ juniper ไม่รู้จักนะครับผมปลูกไปเอ้ยเป็นต้นมาเลย นี่ก็เป็นต้นเฮ้ยมันปลูกเฮ้ยปลูกแทรกได้ปลูกเลย ปลูกแทรกได้ปลูกเลย อันเดี๋ยวก็ อันนี้นะครับเป็นพวกเป็นต้นๆนะเป็นต้นๆแยกไว้ก่อน พวกเป็นต้นๆใหญ่ๆ อันนี้คือแบบโอ้ยต้นส้มโคตรใหญ่เลย คือไม่มีอะไรแหละ งั้นเอาของเก่ามาปลูกก่อนแล้วกัน เออต่อต่อตอรี่ตอรี่ ตอรี่ก็ได้ เหลือสิบนะฮะ นี่นี่อันนี้อันนี้เออ โอเคปลูกไปเท่านี้ก่อน ครับแท็บครับแท็บแท็บครับตรงไหน ได้กี่อันวะเนี่ย อันเดียว ได้ ทำตะปูก่อน ตะปู ใช้ยี่สิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มหมดอีก หมดแบบหมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้ แม่ฟืนมีฟืนไหม <laughs> เอาทำฟืนหน่อย แต่กองไม้ฮะกองฟืนแต่เราไม่มีฟืนฟืนทำไงวะ <laughs> ไม่เคยครับฟืน นี่สี่โมงเอ้ยหกโมงนะครับผมเดี๋ยวมาเตรียมเปิด เติมน้ำให้อีส้มก่อน ลืมลืมลืมไอ้ส้มโทษโทษ ไก่ย่างต่อนะครับผมไก่ย่างมะม่วงนะครับผมแล้วก็นี่เอาใบมิ้นท์ไป หอมหอมสดชื่นสดชื่นไป เติมให้เติมให้เติมให้ก่อนโอ้โหหลงเหลงมากตอนนี้เมนูหลงเหลงมาก ตั้งแต่จ้างพนักงานมาเมนูร้านหลงเหลงมากเลย คือไม่ได้ยืนเองไงไม่ได้ยืนเองไม่ว่าแล้วแบบว่า เอ่อพนักงานคือแบบว่าเติมเรื่อยๆไอ้ขายเรื่อยๆอ่ะ นี่กันนะแยกของกันงงตัวเอง อืมที่ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวก็ standby ไว้ กล่องนี่น่าไว้ข้างนอกก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมที่แบบว่า มันสามารถ craft ได้ burn very fast เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยว เปิดไฟให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวอากาศมันเย็น เออไม่มีอะไรยัดขายขายได้ไหมเนี่ย <laughs> ช่วงนี้จนขายทุกอย่าง อยากได้อันนี้มากเลยครับผมแต่ว่ายังอ่าไม่มีสูตรนะ กันอะไรไม่ได้สักอย่างครับผมไม่มีสูตรที่จะกันของ แหมตอนนี้ ปัญหาหลักนะครับคือไม่มีเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงแบบใช้ไปเยอะมาก นี่ก็ยัดเข้าไปเยอะๆ คือมันใช้เชื้อเพลิงมากเลยนะครับผมในการที่แบบทำอาหารครับของอะไรพวกนี้นะครับผม เปลืองเชื้อเพลิงก็เลยคงต้อง มีเนื้อมะม่วงนะ <laughs> มีเพิ่มสิบหกนะเพิ่มหก เฮ้ใส่อะไรดีมีเพิ่มสิบเก้า นี่เลยแล้วกัน เนื้อเรายังไม่มีไอ้ส่วนนี้อยู่ ผมต้องไปอัพไอ้ที่ทำอาหารไวแล้วแหละเพราะว่ามันจะได้ทำอาหารได้ไวขึ้น เบียร์ก็หมด นี่ไปยังไงบ้างโอเค ทำเบียร์ให้ คือ item ที่แบบว่าเอออันนี้อันนี้ไวน์อุ้ยมีไวน์น้ำผึ้งด้วย เอามาสิครับ ไวน์น้ำผึ้งกลิ่นมะม่วงไหม อันนี้ยี่สิบห้าสอง ยี่สิบหกหกนะครับ ยี่สิบเจ็ดแปดโอ้ราคาดี อันนี้ยี่สิบเจ็ดแปดราคาดีมาก อุ้ยเชอร์รี่นี่แพงกว่าอีก ยี่สิบเก้าแปดนะครับผมมันก็คงเหมือนกันนะ งั้นยัดอันนี้เข้าไปเพิ่มราคาเพิ่มมูลค่าให้มันนะครับผม ร้านเราก็จะมีไวน์ขายกันแล้ว ลืมลืม จะดูว่าอาหารเสร็จหรือยัง เฮ้วันนี้อุณหภูมิไม่ตกแฮะ อุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนใช่ไหมมันไม่ขึ้นอุณหภูมิด้านล่างว่าอากาศเย็นนะ อ่ะขึ้นแล้วสองทุ่ม เปิดให้ คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับมันมันไฟมันสว่างพออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเทียนไปปักที่โต๊ะมันจะเพิ่ม ค่าความพอใจให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวดูร้านก่อนอ่าค่อนข้างสูงอยู่ เดี๋ยวต้องเอาถ้วยเทียนมาตั้งตรงนี้อันหนึ่งมันจะได้สว่างเต็มๆหน่อย ไม่งั้นมันจะ หลงเหลงไป แล้วผมคิดว่าถ้าผมปิดร้านตอน สี่ทุ่ม ไม่ไม่เรียกปิดร้านสี่ทุ่มดีกว่าเรียกว่า อำลาดีกว่าอำลา อำลาลูกค้าไปตอนสี่ทุ่มนะฮะ ลูกค้าในที่นี้คือ ลูกค้าที่นั่งชมอยู่เนี่ยแหละครับ งั้นอำลาไปตอนสี่ทุ่มแล้วมันดึกไป งั้นเดี๋ยวเรา นี่ดีกว่าสามทุ่มแล้วกัน เปลี่ยนเวลาใหม่ ถ้าเกิดเรามาอำลากันดึกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาไปซุ่มทำอย่างอื่น เราต้องแอบไปซุ่มมั่ง ก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นลูกค้าร้านอาแปะอยู่ แล้วก็ วันต่อไปอาแปะจะได้ทำอะไรอีก จะมีอะไรให้อาแปะทำเพิ่มก็ ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้อาแปะไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ